ในสุดแล้วก็ถึงแล้วนะครับทุกคน ถึงแล้วนะครับ
เจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแพ็กน้ำแดเฮ้ยมีที่อันนี้ด้วย มีอะไรไม่กินจะซื้ออะไรอะในนี้เป็นโซนของเล่นนะครับ ร้านนี้ใครๆน่าจะเคยเห็นแล้วว่าผมเคยถ่ายที่มีน้องแมวด้วยไม่กินระวังนะ
มีลูกแมวด้วย
แมวซื้ออะไรกันดี
แมว
อืม กินคนละกี่บาทนะ
เฮ้ยยี่สิบ
กินซื้ออะไรเหรอครับ
เอาลูกชิ้นไป
ลูกชิ้นครับ คนละกี่บาทเหรอพี่เกน
อันนี้สิ
ครับ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่ล่ะครับห้าบาท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ เป็นสิบนะครับ
อันนี้ละเท่าไหร่
แล้วก็หาอะไรเป็นสิบดีกันหาเจอยังครับ หาอะไรเป็นสิบดีครับ เดี๋ยวเข้ามาในร้านนะครับ ไหนกล่องสุ่มทีดี
รวมกันกันเจ็ด
นี่เหรอกล่องสุ่มจริงเหรอ
อือฮึ
นี่เป็นช็อกโกแลตนะครับหาเอาเลยดี
เฮ้ย มีเยลลี่เครื่องบินด้วย
นะครับ
รวมกันกันเป็นเจ็ด
เอาอะไรดี อันนี้
อันนี้ห้าบาท
อันนี้สิบบาทใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อครบพอดีฮะผมยี่สิบพอดีครับ
ห้า น้อง
ที่ได้ซื้ออะไรบอกหน่อยครับ
อันนี้ห้าบาท
เอาไปคนละกี่บาทครับ
สิบสองเหรอ
สอง ขึ้นมาเนี่ย
เมื่อกี้ซื้อได้นะ
อย่าเปิดเยอะนี่มันเสียค่าไฟ
ลูกกากลายเป็นเท่าไหร่
อ๋อ นี่คือร้านขนมนะครับ
สิบเจ็ดอุ้ยกลายเป็นสิบเจ็ด
อืมสิบเจ็ดเฮ้ยสิบเจ็ดแล้วสิบแปด
อันนี้เท่าไหร่
นี่ถามมากขายครับ กินวางยังครับ
อันนี้เราเท่าไหร่
อากาศร้อนมากเลยครับ
เอาเอาไป
มานะพี่เกนนะครับ
เก็บ กินสองอันนี่แท้
รวมกันนะครับ นี่ครับ
ไม่เอาน้ำเหรอ
ไม่เอาครับสวัสดีครับ
รอพี่เก้นก่อน
พี่เกนทำอะไร?